มื้อนี้แม่ Aroijung ข้าวอีมาอันเฮ็ดเมนูอันต้มซั่วไก่บ้านไก่ย่างเด้อจ้ะ มาให้ พี่น้องชาว YouTube ได้เบิ่งกันเนาะ มื้อนี้ขอเว้าภาษาเลยเด้ออันเนี้ยต้มสไตล์ไทยเมืองเลยต้มกิน อันส่วนผสมก็จะมีนี่เด้ออันไก่บ้านเนี่ยซื้อมาเป็นโตเลยซื้อมาจากตลาดน่ะเป็นไก่บ้าน เป็นไก่บ้านมันค่อยอีแซ่บ แล้วก็มาจิกเอาแต่เนื้อมัน ตัวหนึ่ง แล้วอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทุกอย่างเลยเนี่ย ตะไคร้ รากผักชี หอมแดง กระเทียม ขิง ข่า แล้วก็ใบมะกรูด อันเครื่องทุกอย่างนี่แม่อ้อยเอาไปจี้ไฟเลยเด้จี้ในเตาถ่านน่ะ ยกเว้นอันรากผักชีกับอันใบมะกรูดนี่บ่ได้จี้เด้อ แล้วก็มาล้างให้ความสะอาดมาปอก ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ถ้าไผบ่มีก็เอาไปอบเอาก็ได้เลยหรือว่าจะเอาไปคั่วเอาก็ได้จ้ะ อันนี้เราอีมาซั่วใส่ขิงเด้อเนี่ยอันนี้คือใบขิงเด้อเนี่ย เนี่ยมื้อนี้นำเสนอเนี่ยเมนูไทยบ้านไทยเมืองเลย เป็นใบขิงเด้อจ้ะซั่วใส่ใบขิงมื้อเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น หอมเปรย์เด้อเนี่ยหรือว่าผักชีฝรั่ง อันนี้จะเป็นผักชีผักหอมป้อมบ้านเฮาเนาะ อันนี้จะเป็นต้นหอม อันนี้จะเป็นมะเขือเขือมะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกเอาไปคั่ว แล้วก็จะมีพริกป่น เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ มื้อนี้ขอเว้าภาษาเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดอันอาหารไทบ้านเฮากินแล้วโอ้ยก็อยากเว้าจังภาษาเลยเนี่ย เนี่ยมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะ ตั้งน้ำไว้ก็เดือดแล้วเด้อ ใส่เกลือลงไปก่อนจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะเนี่ย เนี่ยเครื่องนะแน่นแน่นแน่น สมุนไพรทั้งนั้นเนี่ย หอม ระหว่างรอเขาก็มาเด็ดใบขิงหั่นก่อนเนาะ ที่แม่อ้อยอันเอาใบขิงมาเป็นกิ่งซะนี่ก็คืออยากให้อันเบิ่งกันนะว่าใบขิงมันเป็นแบบนี้เนาะบางคนก็บ่รู้จักนะ อันนี้คือมีใบขิงนี่คือเพราะว่าแม่อ้อยนะปลูกผักไว้กินเองอยู่หลังบ้านนะจ๊ะ คันบ่มีก็ใส่แต่หัวมันก็ได้เนาะคันไผหาบ่ได้น่ะ ต้มร้อนๆสด มีแหง เครื่องสมุนไพรก็หลาย อันนี้เป็นสูตรที่ยายสอนมาเด้อเนี่ย ยายเฮ็ดให้กินตั้งแต่น้อย ก็จำเอาจื่อเอา เอาหม้อเดือดแล้วเนาะ ทีนี้เราก็เอาไก่ไปใส่เลยเนาะ หอมหอมเนี่ย หอมเครื่องสมุนไพร หม้อเดือดอีกรอบหนึ่งละ ทีนี้เราก็มาปรุงเครื่องเลยเนาะ ใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อน นี่เด้อ พระเอกของเรากะนี่นะน้ำปลาร้าหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนเนาะเราใส่ลงไปสามช้อน คันไผ่บ่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลาก็ได้เด้อจ้ะ แซ่บนัวคือกัน แล้วก็ตามด้วยนี่เด้อพริกป่น สดไหลไข้หวัดนี่ดีจังเนี่ย สดฮ้อนๆ เดี๋ยวขอชิมรสชาติเบิ่งก่อนเนาะคันบ่พอเราจะได้ปรุงเพิ่ม อืม แซ่บละ เอามะเขือเทศลงไปก่อนเนาะ เนี่ยแล้วมันก็อีส้มๆ คันผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวลงไปอีกก็ได้เลยจ้ะ เอาทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลยเนาะ มีต้นหอมนี่เนาะ ใส่บักพริกไปพร้อม แล้วก็อันผักหอมเปรย์ หรือผักชีฝรั่งนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ผักหอมป้อมเนาะ มีผักชี น่ะ นี่เด้อบัดเนี่ย พระเอกของเราก็คือใบขิงเด้อเนี่ย เพราะว่าเมนูมื้อนี้เนี่ยมันเป็นซั่วไก่ย่างใส่ใบขิง นี่เด้อจ้าใบขิง ป๊าดเป็นตาแซ่บคักเนาะ หอมขนาดเนี่ย แซ่บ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  กดไลค์กดแชร์อัน กดติดตามให้ได้เด้อ เป็น กำลังใจให้แน่ ให้กับผู้เฮ็ดได้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอไปกินก่อน โอ้ย แซ่บแหง เคี้ยวไปเฮ็ดกินกันเด้อจ้า